ถ้าเรามีต้นสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าไหลเขาออกมาเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้ค่ะ การขยายพันธุ์แบบนี้นอกจากประหยัดแล้วนะคะก็ไวด้วยนะคะในการออกดอกออกผลนะคะ ที่เห็นนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่ที่เราได้ปลูกในกระถางค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้สตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็มียอดออกมานะคะ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นยอดสตรอเบอรี่ที่ออกมาจากลำต้นใช่ไหมคะ ก็มีหลายยอดเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นยอดออกมานะคะ พอยอดออกมาแล้วนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี ต้นสตรอเบอรี่เล็กๆออกมาตรงข้อต่อนะคะอันนี้ค่ะอันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่เล็กๆออกมาตรงข้อต่อนะคะ ถ้าเราดูใกล้ๆเนาะด้านล่างเนี่ยก็มีรากออกมาด้วย นี่ค่ะ มีหลายยอดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะที่เรา นี่ค่ะอันนี้เป็นยอดที่ออกมาจากต้นสตรอเบอรี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ส่วนนี้นี่นะคะเขาเรียกว่าไหลของสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะไหลสตรอเบอรี่ โดยธรรมชาตินี่นะคะสตรอเบอรี่เขาก็จะมีไหลออกมาให้เราได้ขยายพันธุ์ค่ะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะฟรีด้วยนะคะเราไม่ต้องไปซื้อนะคะแล้วก็ใช้ส่วนนี้เนี่ยขยายพันธุ์เป็นต้นสตรอเบอรี่ใหม่ การขยายพันธุ์โดยใช้ไหลเนี่ย ผลของสตรอเบอรี่และรสชาติที่ได้ก็จะเหมือนต้นแม่ค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ให้ผลเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการขยายพันธุ์โดยใช้ไหลด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกค่ะเพื่อนๆเราก็เอาดินใส่ในกระถางก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นดินสำเร็จค่ะ เป็นดินที่เราซื้อมานะคะ เราจะขยายพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะโดยใช้ไหล ปลูกในกระถางนะคะ เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยการเจริญเติบโตก็ไม่ชะงักงัน สะดวกด้วยค่ะ แล้วก็เอาดินใส่ในกระถางนะคะแล้วก็ ใช้ก้นกระถาง กดดินเบาๆค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำค่ะเพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเพื่อนๆ เราจะเตรียมอันนี้เป็นลวดนะคะ เราจะใช้ลวดด้วยนะคะยึดไหลเนาะเพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนนะคะ ก็ตัดให้มีความยาวประมาณ3นิ้วครึ่งก็ได้นะคะ3นิ้วครึ่ง4นิ้วนะคะ แล้วก็ตัด ลวดออกมา แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ลวดใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพื่อยึดไหลเนาะไม่ให้ขยับเขยื้อนค่ะ บางทีเนี่ยไหลเขายังไม่ออกรากเนาะเขาก็ขยับเขยื้อนได้ง่ายนะคะ ถ้าเราใช้ลวดยึดเนี่ยมันก็ดีเนาะ ไหลเขาก็จะได้ออกรากไวๆด้วยค่ะ พอเราได้ลวดแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ทำเป็นรูปตัว U แบบนี้ค่ะ ตัว U แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ไหลอันนี้นะคะขยายพันธุ์ ก็จะมีอยู่2ต้นเนาะ ไหลที่1ต้นที่1นะคะแล้วก็ต้นที่2 2ต้นก็พอแล้วค่ะแล้วก็ตัดส่วนนี้ออกเนาะ ส่วนที่อยู่ด้านบนนี้นะคะออกนะคะเราจะเก็บไว้แค่2ต้นก็พอค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่ลงไปในดินนิดหน่อยนะคะแล้วก็เอาดินกลบไหลนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใช้ ลวดนี่ค่ะกดลงไปนะคะเขาก็จะอยู่ไม่ขยับไปไหนง่ายๆนะคะ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เราก็ ขุดดินนิดหน่อยเป็นหลุมนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในดินเนาะแล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็ใช้ลวดตัวยูเนี่ยค่ะกดทับลงไปให้เขาอยู่นะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไหลต่อไปนะคะอันนี้ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ขุดดินนิดหน่อยแล้วก็เอาไหลใส่ลงไป เอาดินกลบนะคะแล้วก็เอา ตัวยูนะคะกดทับลงไป แบบนี้นะคะเขาก็จะอยู่นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เนาะรากก็จะออกไวด้วยนะคะถ้าเราไม่เอาลวดหรือเอาอะไรเนี่ยยึดไว้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆมันก็จะหลุดออกง่ายๆนะคะ ถ้าเราเอาไหลใส่แบบนี้นะคะ มันก็อยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาวนะคะบางทีเขาก็ขยับเขยื้อนได้ง่ายๆนะคะ ก็เอาลวด กดยึดเขาก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ค่ะ เราก็เลือกไหล ที่มีความสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ส่วนนี้เราก็ตัดออก แล้วก็เอาไหลตรงนี้นะคะมาใส่กระถางนี้ ง่ายๆอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบฟรีๆค่ะ ส่วนที่ยาวออกมานะคะเราก็ตัดออกค่ะเพื่อนๆเราต้องการแค่ต้นหรือสองต้นก็พอค่ะ อันนี้ก็มีขนาดดีนะคะ ส่วนนี้เราก็ตัดออกค่ะ ก็ขุดหลุมแล้วก็เอา ลวดยึดเนาะ ไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวลองใหม่ค่ะ ใส่ในหลุมนะคะแล้วก็เอาดินใส่ กลบนิดหน่อยแล้วก็ใช้ลวดยึด นี่ค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเราก็ได้อยู่7กระถางนะคะก็7ต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะเพื่อนๆรดน้ำนะคะ เราก็เก็บไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเราอย่าตัดไหลออกจากต้นแม่นะคะ ให้เขายึดกับต้นแม่ไปก่อน เขาก็ยังต้องการอาหารจากแม่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะ แล้วก็ สัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยนะคะ เรามาเช็คเนาะว่าถ้าเขามีรากแล้วเนี่ยเราก็จะตัดส่วนนี้ออกนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้เขายึดติดกับต้นแม่ไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนนี้นะคะ เรายังไม่ตัดออกเนาะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากค่ะ เรามาดูตอนที่เขาออกรากกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไหลของสตรอเบอรี่ที่เราได้ขยายพันธุ์เนาะ เรามาดูตรงก้นกระถางนะคะว่า มีรากออกมาหรือยัง นี่ค่ะเพื่อนๆ มีรากออกมาแล้วเนาะ พอรากออกอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัดไหลที่ต่อจากต้นแม่นะคะ แล้วก็จะตัดส่วนนี้ออกค่ะ เขาก็จะเป็นต้นเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปปลูกในดินก็ได้หรือในกระถางก็ได้ค่ะ แล้วก็จะได้สตรอเบอรี่ต้นใหม่นะคะ กล้าใหม่แบบนี้ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เราใช้กรรไกรตัด ไหลที่ต่อจากต้นแม่ออกมานะคะ เราก็จะได้สตรอเบอรี่ต้นเดี่ยวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้าออกมาให้ดูนะคะ ว่ารากออกเยอะแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ รากเขาก็เริ่มออกเยอะแล้วค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ รากออกมาสมบูรณ์ดีนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้อย่างนี้นะคะ เราก็เอาไปปลูกลงในกระถางก็ได้หรือในดินก็ได้ค่ะ ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ถ้าเรามีต้นสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าไหลเขาออกมาเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้ค่ะ การขยายพันธุ์แบบนี้นอกจากประหยัดแล้วนะคะ ก็ไวด้วยนะคะในการออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็ผลรสชาติของสตรอเบอรี่ที่ได้เนี่ยก็จะเหมือนต้นแม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ซึ่งต่างจากสตรอเบอรี่ที่เราเพาะจากเมล็ดเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ เวลาเราเพาะเมล็ดเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนแม่นะคะ ถ้าเราต้องการขยายพันธุ์ไวแบบนี้นะคะ ออกดอกออกผลไว มีดอกมีผลเหมือนต้นแม่ รสชาติเหมือนต้นแม่ การขยายพันธุ์แบบไหลแบบนี้จะดีที่สุดค่ะ